สวัสดีผมโซนิกผมชอบในการวิ่งและกิน chili dog เป็นชีวิตจิตใจ และหน้าที่ของในแบบนี้ก็คือ ช่วยเพื่อนและพาเพื่อนลงเหวนั่นเองวู้สวัสดีครับผมเทลผมมีหน้าที่ในการเอ่อ sniper อีสานใส่เหล่า Executioner นั่นเอง ซึ่งผมก็สงสัยอย่างหนึ่งคือทำไม สองพันสิบเอ็ด X มันชอบบีบคอตอนผมบินวะ สวัสดีครับผมนักคู่ผมมีหน้าที่ในการต่อยและเคาน์เตอร์พวก Executioner นั่นเอง แต่ทำไมเวลาคนละซอสมันวิ่งมาหาผมมันชอบกดเคาน์เตอร์พร้อมกับผมวะผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ ใช่ไหมเพื่อน
สวัสดี ฉันเอมี่ ฉันสามารถช่วยเหลือคุณได้ในการปาค้อนจากระยะไกลๆให้ไปโดนหัว Executioner นั่นเอง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นระยะที่ห่างไกลแค่ไหน ฉันสามารถปาค้อนไปโดนเขาได้แน่นอน และอีกอย่างหนึ่งนะ
มึงเลิกเอาการ์ดหมอกมาให้กูดีไอ้เหี้ย
สวัสดีหนูครีม หนูก็เป็นแค่เด็กน้อยตัวเล็กๆที่มีหน้าที่ในการรักษาผู้คนแค่นั้นเอง
แต่ก็ช่วยเลิกเล็งหนูเป็นคนแรกดี skill หนีก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ สวัสดีผม Eggman the Master Plan
Eggman do the master plan. Eggman, Eggman do the master plan. Eggman, Eggman do the master plan. Eggman, Eggman do the master plan. Got the, got the.
สวัสดีครับ ผมเมทัลโซนิกผมมีหน้าที่ในการปกป้องพ่อของผมและเหล่า Survivor คนอื่น ซึ่งบอกเลย Executioner ตัวไหนโดนผม stun ไป บอกเลยยืนยาวๆแน่นอน และมี สอง อย่างเลยที่ทำให้ผมโคตรโกงอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมมีเลือดที่เยอะมากๆ แถมสามารถฮิวตัวเองได้อีก นี่แม่งโคตรเจ๋ง สวัสดีครับผมซิลเวอร์ ผมสามารถ stun Executioner ได้ ช่วยเพื่อนได้ slow nade ได้ แต่ไม่สามารถฮิวเพื่อนได้ แถมผมยังสามารถบินได้อีก นี่แม่งเป็นอะไรที่โคตรดีเลย แต่ว่าตอนนี้ผมโดน nerf แล้ว <laughs> รีบ nerf จังวะโซบี
สวัสดี ฉันเบส ใช่ มีแค่นี้แหละ เอาจริงดิเจ้าของช่องมันมีแค่นี้จริงเหรอ ใช่ มีแค่นี้แหละ บท คิดบทไม่ออก
สวัสดีข้าโซพาสิบเอ็ดเอ็กฉันเป็นตัวละครฟรีที่ได้มาตั้งแต่เข้าเกมนี้ครั้งแรก แถมตัวละครฉันเนี่ยโคตรสมดุลเลย แถมมี rage mode ที่ไว้พลิกเกมอีก นี่แม่งเป็นอะไรที่โคตรดี แต่หลังจากอัปเดต ศูนย์จุดสอง มา แม่งก็ไม่มีใครเล่นกูเลย เฮ้ยตัวอะไรวะ
สวัสดี ฉันทิพวา ฉันมีหน้าที่ในการวางกับดักต่างๆ ตรงจุดต่างๆ นั่นเอง ซึ่งบอกเลย แม้คุณจะเดินไปประตูทางออกก็
ตูม
วิ่งเล่นอยู่เฉยๆก็
ตูม
เอ เอฟ เค ก็
ตูม
ทำอะไรก็
ตูม
ตูมหมดแหละ
ฮ่าสวัสดี ฉันฟีดเวย์ที่ฉันไม่ได้เข้า ศูนย์จุดสอง เนี่ยก็เพราะว่าเออ กูนอนตื่นสายสัตว์กูไปสมัครงานไม่ทัน แล้วก็เลยต้องรอ ศูนย์จุดสอง อีกแผ่น